คำพูดนั้นไม่ได้ตะคอกออกมาอย่างเสียงฟ้าคำรามในสนามฝึกแต่กระซิบอยู่ใต้ลมหายใจของนายพลขณะที่เขาเฝ้ามองทหารที่อายุน้อยที่สุดคนหนึ่งในหน่วยเล็ดลอดออกจากค่ายทหารอย่างเงียบๆหลังเวลาเคอร์ฟิวไปนานแล้วเธอเดินเร็วก้มหน้าและกำถุงผ้าสีขาวธรรมดาธรรมดาไว้ในมือราวกับว่ามันมีของที่สำคัญยิ่งกว่าชีวิตของเธอเองก่อนที่เราจะเล่าเรื่องนี้ต่อไปโปรดบอกเราในความคิดเห็นว่าคุณกำลังดูจากที่ไหนเราอยากได้ยินเรื่องราวของคุณมาเริ่มกันเลย นายพลหรี่ตาเขาเคยสังเกตเห็นเธอมาก่อนแล้วพลทหารหน้าซีดคนนี้ที่ไม่เคยบ่นทำงานหนักกว่าคนส่วนใหญ่และมีแววตาที่หนักอึ้งไม่สมกับวัยของเธอเธอไม่เคยเข้าร่วมกับคนอื่นๆที่โรงอาหารไม่เคยอ้อยอิ่งหลังจากการฝึกซ้อมและไม่เคยหัวเราะอย่างที่ทหารหนุ่มควรจะเป็นในคืนนี้เมื่อเธอคิดว่าไม่มีใครมองอยู่เธอได้หายตัวไปในความมืดและนั่นก็เพียงพอแล้วที่ทำให้เขาต้องติดตามไป รองเท้าบูทของเธอกระทบกับพื้นถนนเป็นเสียงก้องเบาๆขณะที่เธอเดินผ่านฐานทัพจากนั้นก็ออกไปนอกฐานทัพสู่ถนนที่เงียบสงบที่ซึ่งวินัยเหล็กของกองทัพหลีกทางให้กับรอยร้าวที่เปราะบางของชีวิตพลเรือนนายพลติดตามเธอไปอย่างเงียบๆแต่ละก้าวหนักอึ้งไปด้วยคำถามเธอมีปัญหาอะไรหรือเปล่า เธอแอบไปพบคนต้องห้ามหรือเปล่า หรือที่แย่กว่านั้นเธอคิดที่จะออกจากกองทัพไปเลยหรือไม่ ในที่สุดเธอก็หยุดที่อาคารอพาร์ตเมนต์ที่มีแสงสลัวๆเป็นอาคารแบบที่มีสีลอกและตู้จดหมายที่ชำรุดเธอชำเลืองมองไปรอบๆใบหน้าซีดของเธอดูตึงเครียดด้วยความประหม่าแล้วเธอก็เล็ดลอดเข้าไปข้างในนายพลที่รู้สึกไม่สบายใจก็เดินตามขึ้นบันไดที่ส่งเสียงดังเอียดเอียดเธอเดินอย่างรวดเร็วมือของเธอกำถุงแน่นขึ้น ในที่สุดเธอก็มาถึงประตูที่ปลายสุดของโถงทางเดินเธอหยุดชั่วครู่กระซิบอะไรบางอย่างกับตัวเองแล้วก็เคาะเบาๆประตูเปิดออกและสิ่งที่นายพลเห็นทำให้หัวใจของเขาสั่นไหวข้างในไม่ใช่แฟนหนุ่มไม่ใช่ชีวิตลับๆและไม่ใช่การไถรถข้างในคือผู้หญิงที่ร่างกายผอมบางนอนอยู่บนที่นอนบางๆบนพื้นมีสายและท่อต่างๆต่อจากร่างกายของเธอไปยังเครื่องส่งเสียงบีบทหารสาวคุกเข่าลงทันทีใบหน้าของเธออ่อนโยนลงทั้งหมดสวัสดีค่ะแม่เธอพึมพำเสียงของเธอสั่นเครือขณะที่เธอดึงภาชนะอาหารออกจากถุงหนูเอาอาหารเย็นกับยามาให้แม่ค่ะ นายพลยืนนิ่งอยู่ที่หน้าประตูความรู้สึกอับอายถาโถมเข้าใส่เธอไม่ได้แอบไปก่อกบฏแต่เธอได้แบกรับภาระของสองชีวิตมาโดยตลอดหญิงสาวแกะภาชนะออกป้อนอาหารให้แม่ของเธอทีละช้อนสายตาของเธอเองก็เป็นประกายด้วยความเหนื่อยล้าหนูขอโทษที่มาช้าค่ะเธอกระซิบวันนี้พวกเขาให้อยู่นานกว่าปกติแต่นี่หนูมาแล้วค่ะแม่ของเธอยิ้มอ่อนๆเอื้อมมือขึ้นไปแตะแก้มของลูกสาวลูกคือทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่มีเธอกล่าวเสียงของเธอแทบจะไม่ได้ยิน นายพลรู้สึกแน่นที่ลำคอเขาใช้เวลาตลอดชีวิตการทำงานของเขาในการฝึกวินัยเรียกร้องความสมบูรณ์แบบคาดหวังให้ทหารสละทุกสิ่งเพื่อเครื่องแบบแต่ที่นี่มีทหารคนหนึ่งหญิงสาวหน้าซีดคนหนึ่งกำลังสละทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอมีไม่ใช่แค่เพื่อกองทัพแต่เพื่อผู้หญิงที่ให้ชีวิตแก่เธอเธอแบกรับการเอาชีวิตรอดของแม่ไว้ในมือข้างหนึ่งและหน้าที่ของประเทศไว้ในอีกมือหนึ่งและเธอทำมันอย่างเงียบๆโดยไม่ร้องขอความเห็นใจหรือความช่วยเหลือ ในคืนนั้นเขาไม่ได้เผชิญหน้ากับเธอเขาไม่ได้ตะคอกใส่เธอเรื่องการฝ่าฝืนเคอร์ฟิวหรือเขียนรายงานเรื่องการแอบหนีออกจากฐานทัพ แต่เขาก้าวไปข้างหน้าเสียงของเขาสั่นคลอนพลทหาร เขากล่าวเบาๆ เธอตกใจหันหลังกลับใบหน้าของเธอไร้สีท่านครับ ผม เขายกมือขึ้นตามสบายเขากล่าวดวงตาของเขาชื้นแฉะฉันไม่เห็นอะไรเลย แต่ตั้งแต่นี้ไป เธอจะไม่แบกรับภาระนี้เพียงลำพัง เธอยืนนิ่งพูดไม่ออกน้ำตาไหลอาบดวงตาสีฟ้าซีดของเธอเป็นครั้งแรกที่มีคนเห็นความจริงของเธอ และแทนที่จะเป็นการลงโทษเธอกลับพบความเมตตา ในวันต่อๆมา นายพลก็ทำให้แน่ใจว่าแม่ของเธอได้รับการดูแลทางการแพทย์ที่สมควรได้รับเขาจัดเตรียมการเดินทางที่พักอาศัย และการสนับสนุนโดยใช้อำนาจทุกส่วนของเขาไม่ใช่เพื่อสงคราม แต่เพื่อความเมตตาและทหารคนนั้นเธอยืนตัวสูงขึ้นไม่ใช่เพราะภาระของเธอหมดไปแต่เพราะในที่สุดก็มีคนมาแบกรับมันรวมกับเธอ คติสอนใจนั้นชัดเจนการเป็นผู้นำไม่ใช่เรื่องของการออกคำสั่งหรือเรียกร้องการเสียสละ แต่เป็นการมองเห็นการต่อสู้ที่มองไม่เห็นที่ทหารของคุณต้องเผชิญบางครั้งเครื่องแบบที่แข็งแกร่งที่สุดก็ซ่อนบาดแผลที่ลึกที่สุดไว้ และบางครั้งการติดตามไปอย่างเงียบๆเป็นวิธีเดียวที่จะเข้าใจ นายพลคิดว่าเขาจับได้ว่ามีการไม่เชื่อฟังแต่เขากลับได้เห็นความทุ่มเท และในคืนนั้นมันทำให้เขาน้ำตาไหล ถ้าเรื่องราวนี้ทำให้คุณประทับใจอย่าลืมกดไลค์วิดีโอกดติดตามช่อง และบอกให้เรารู้ว่าคุณรู้สึกอย่างไรในความคิดเห็น